ตายไปแล้วตีหนึ่งเหลือตีเต็ม มาแล้วมาแล้วรถมาบนเขาบนเขา ต้นไม้บนเขา มันถอยมันถอย มันอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
วิ่งเข้าบ้านแล้ว ชั้นสองชั้นสองตัวนึง
มันเห็นน้อยพวกนี้ เอาใหม่ <laughs> ไหลใหม่
ชั้นสองไม่เห็น
ชั้นสองหน้าต่างนะ
ใช่ไม่เห็นยังไม่เห็น
หลังหน้าต่างนั่นแหละ
ตัวไหนตัวไหนน็อก
ริมถนนริมถนนบันไดริมถนน
นี่นี่นี่ นี่นี่ตัวนี้
ก็จอดเอาตัวมาเหลือหน่อย
หลังกล่องหลังกำแพง หลังกำแพงกำแพงตรง mark พี่อะ เห็นไหมนั่งฟัง
สีอะไร
นี่ mark พี่เห็นไหมหลังกำแพงสังกะสีอะ
ยิงไม่ได้
เป็นหลังสังกะสีเนี่ยข้างล่างเนี่ยในพื้นถนนนะ
แดเนียลโดนเดี๋ยว
ยิงไม่ได้ ผมยิงไม่ได้
พี่สา smoke หน่อย
เดี๋ยวผมมันต้องวิ่งเข้าวง
คุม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  คุม
ผมไม่อยู่
ขึ้นรถนะ ขึ้นรถขึ้นรถ มันอยู่บนดาดฟ้ามันเห็นมันอยู่บน
อยู่ชั้นสองหน้าต่าง
เดี๋ยวกูได้ฆ่ามึงแน่
แดงที่ยิงรถ
ยิงหมดแล้วรถ
ในรถสีเขียว
ยิงยางรถสีเขียวพี่ศาสตร์
อ่ะบัง
มันขับรถไปแล้ว
โอ้ยมีรถอีกเหรอ
รถหลังไอ้ข้างบ้านที่มันขับมาไง
นี่มันรถมาสองคัน
สองตัว
อ้าวขับไปไหนวะ
มันลงล่างมันลงล่างมันลงล่างนี่
เอาไหนล่ะ
นู่นขึ้นไปข้างบนแล้ว มันล่อหรือเปล่า ไม่ล่อไม่ล่อ
มันอยู่ตรงอยู่ใกล้ชายหาดอยู่สันอยู่สัน
เพื่อนมัน ไม่ยอมมาเพื่อนมันไม่ยอมมาโดนวง
อยู่สัน
เฮ้ย
ไปชุบจะได้ไปชุบ
เฮ้ยปาระเบิดมา
เออ
เนิน
อ้อมเห็นไหมอ้อมข้าง
นี่หลังเนินนี่พี่ตา
ไหน
หลังเนินอ่ะ
เนินไหนเนินไหน
นั่นแหละ
นี่เนินนี้
อันเนี้ย
ตรงนั้นเหรอมันยังไม่ตายเหรอ
ยังเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ยังขับรถ
แป๊บนึงนะขอเวลาแป๊บนึงย่องก่อน
เหลือตัวเดียวมันร้าย ก่อนเพื่อนมันจะมาเสริม
ยัง
ตายเลยน็อกน็อกขึ้นขึ้น
น็อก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 
มันมาเสริมมันมา เอาตายแล้ว
น็อกนะมันน็อกอยู่
ฝั่งนู้นหมด
ใครกระโดดร่ม
ต้นไหน ไอ้ดอฟ
airdrop ร่วง
อ้าว ไม่ airdrop แต่เห็นเครื่องบินมันเป็นเส้นเลยนะ
เพื่อน
นั่นไงนั่นไงมันโดดร่มมาน่ะนั่นโดดร่มมาด้านซ้ายพี่แดง
ไหน
ข้างหลังแล้วขับผ่านมาเมื่อกี้เลยมาเมื่อกี้
โดดมันโดดมาเอาของเหรอ
ใช่มันโดดมาเอาของที่ศพมันเมื่อกี้
แล้วมันเกิดใหม่ได้ไงอ๋อมีรีโมทเพื่อนมีรีโมท
โอ้โห ใช่
โอ้
แล้วผมว่าเครื่องบินมันบอกไอ้นั่นอยู่นะ
สองหน้าต่างนะ
ไปไหนหรอวะ เข้าบ้านแน่เลย
โอ้เดนิเอล AW เดนิเอล
บ้านเนี้ย
มันมีรถจอดอยู่อะ
หน้าต่างชั้นสอง
อ๋อระวังหลังน่ะเพื่อนมันจะมาน่ะ
มันแนะผมมันเฝ้านี่อยู่
โดยไปเก็บกล้องมันน่ะ
ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ
นะ
เฮ้ยใครปาระเบิดใส่มันน่ะ
ผมปาระเบิดผมปาระเบิด
นู้นบ้านนู้นบ้านนู้น
อยู่บ้านเลย
ไหน
วิ่งขึ้นเนินแล้วเดนิเอล วิ่งขึ้นเนินนี้ ตัวไหนน็อกก็
ตายคู่ตายคู่ตายเลยทั้งตี้เหลือไอ้ฝั่งนู้นเหลือฝั่งนู้น
อยู่นอกวงมันต้องมา ฮัลโหล
มันหิ้วเพื่อนอยู่มันหิ้วเพื่อนอยู่ มันแบกเพื่อนอยู่
ตรงไหน ตรงไหน
ตรงบ้านส้มบ้านส้มหลังบ้านส้ม มันแบกเพื่อนอยู่เพื่อนเจ็บ ชุบอยู่มั้ง
โอ้ยยังไงวงก็กินไม่ได้หรอกไม่รอดหรอก
มันมีรถ
มันมีรถเหรอ
ผมเจาะยางก่อน
จอได้ไหม
เจาะได้
ซุ่มโป่ง <laughs> สงสัยมันยอมตายวงแน่เลย
มันอยู่ชั้นสองอ่ะ
มันรู้แล้วแหละว่าโดนล้อม
ตัวลงแล้วว่าแล้วนะ จะรถ
มันยังจะเอารถมาอีกเหรอ เจาะยางแล้ว
เอารถแหละเอารถแอบรถแอบ
ลงมาแล้ว
ไป
โดนระเบิดตาย
โดนระเบิดตาย
ไป ไป
มันบอกปลามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่รู้ปลาเสร็จวิ่งเข้าวงแล้ว